โอ้ oh, สบายดีมันนี้อัปเดตบ้านหลังสวยหลังงามเนาะทีมงานของเขาได้มาหับใสติดตั้งแผ่นโพลีเนาะสวยงามสวยงาม,วงามกวดงานกวดงานสั่งจอยสวยงามเปะ๊ะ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 สดยอดปฏิบัติการพอดีสองมือเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นจากของบ้านพันว่างามหลายงามหลาย หลังคาแผ่นโพลีสีฟ้าใสสวยงามโดยโคง้งสเตนเลสมีลวดลายเก็บคองเ,อเก็บคองมั่งหลังร้านพอดีค้ำพอดีบ้านหลังสวยหลังงามอาขอบใจที่ใสบริการทีมงานของเฮายินดีรับใสสวยงามตามทองเรื่องเป๊ะเป๊ะเป๊ะขอบใจอาสุดท้ายใครสนใจกระติต่อเลยเดอร์าฝากกดไลค์กดแชร์เดอ้อและติดตามทางช่องยูทูบของเฮาเนาะ อา่าว่าจะมีการออกเวียกทุกๆมือเนะอาะอ้าวโอเคโอเคขอบใจที่ใส่บริการเฮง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 เ